สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการนะคะ ติดตามชมรายการนี้ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ News1 นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี ตั้งแต่ช่วง 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วก็ติดตามชมได้อีกช่องทางก็คือทางเพจ Facebook News1 นะคะ ออกอากาศสดไปพร้อมกัน แสดงความคิดความเห็นผ่านช่องทางนั้นได้นะคะ ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ต่อไปนะคะ ให้คุณผู้ชมท่านอื่นได้ติดตามรับชมไปพร้อมกันด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังออกอากาศซ้ำในวันถัดไปเวลา 8 นาฬิกาและในวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกา ติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ เกี่ยวกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ ทางเพจ Facebook ที่ชื่อเดียวกันกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เริ่มต้นดูแลตัวเองก่อนได้เลยไหมคะอาจารย์นะคะไปที่เภสัชสมุนไพรทั้ง
ได้เลยครับ
3 ตำรับนะคะ ทั้ง B Pollen C นะคะ Day13 แล้วก็ WDL Plus นะคะ ซึ่งเป็นเภสัชสมุนไพรที่มาก่อนเวลา มาก่อนโควิดนะคะอาจารย์ โดยเฉพาะ
ใช่
ตรีผลามหาพิกัดนะคะจาก
นี่
B Pollen C เนี่ยนะคะ
ซึ่งลดอาการแพ้
ใช่ค่ะ
น้ำมูกไหล แพ้ผิวหนัง
ค่ะ
แต่จะกระตุ้นการแพ้อ่อนๆ
ค่ะ
มีวิตามินซี มีตรีผลามหาพิกัดครบเลยนะครับมะขามป้อมนำสมอพิเภกสมอไทยตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็มีทั้ง สารสกัดจากโสม และก็ที่สำคัญคือเกสรจากผึ้ง
ค่ะ
เกสรผึ้งซึ่งคัดมาจากดอกที่ต้านการแพ้ โอ้ต้องไป
ค่ะ
เลี้ยงแล้วไปตามไล่เอาผึ้งไปไล่เกสรแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
แต่ละอำเภอครับ เอาเกสรที่ต้องการเนี่ยให้มันกลับมา
ไปรอเขา
ไปรอครับ
ดอกเนี้ยบานปุ๊บก็ต้องไปโอ้
ยากมาก ทำยากมาก
ไปดักเกสร
D13 นี่ ขิงตอนนี้มาแรงใช่ไหมครับ ในนี้มีทั้งขิงแล้วก็มีตรีผลาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรีผลาและขิงในตัวเดียวกัน สุดยอดไหม นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นในเรื่องของเบาหวาน ซึ่งบังเอิญมากเลย
ค่ะ
โรคโควิด
โอ้โห
-19 กับเบาหวานสัมพันธ์กัน
คือเรียกได้ว่าเกือบ 100% เลยนะคะสำหรับผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด-19
ใช่
ซึ่งป่วยด้วยเบาหวาน
ใช่ ซึ่งมาจากเบาหวานและโรคหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งบังเอิญว่า2ตัวนี้ตอบโจทย์ได้อีกในกลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้นะครับหรือว่าลดความเสี่ยงเหล่านี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวก็เช่นเดียวกันครับ ลดการ เกิดอนุมูลอิสระจากไขมันผัดทอดนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วตรีผลาอยู่ในนี้ด้วย ซึ่ง
อืม
ทางที่ประชุมของสภาการแพทย์แผนไทยไปประชุม
ค่ะ
และบอกว่าตรีผลา มหาพิกัดป้องกันได้ในนี้มีตรีผลามหาพิกัดอันนี้ตรีผลาเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าดันไปบวกเรื่องของขิง
อืม
ซึ่งกำลังมาแรง
ค่ะ
ซึ่งเชื่อว่าเร็วๆนี้จะมีการเผยแพร่ ว่ามีการต้านโควิด -19 ได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เหลือเชื่อไหม
ใช่ค่ะ
มันมาพอดีแล้วก็ WDR Plus เรื่องหลอดเลือดน้ำมันมะพร้าวลดการ
ค่ะ ค่ะ
เกิดอนุมูลอิสระจากการผัดทอดไขมันนะครับ
ไม่เฉพาะโควิดอย่างเดียวด้วยนะคะช่วงนี้ไข้เลือดออกกำลังมามีโรคอีกโรคหนึ่งโรคปวดตามข้อนะคะอาจารย์ที่กลายเป็นอีกโรคหนึ่งที่
ใช่ ใช่
โอ้โหต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาที่ยาวนานคือยังไงทำให้ตัวเราเนี่ยแข็งแรงเอาไว้ก่อนดีที่สุดไปชมคลิปนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ
เภสัชสมุนไพรทั้ง3ตำรับนี้นะคะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นว่าจะช่วยดูแลสุขภาพเราอย่างไรกันบ้างค่ะ นี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะดูแลสุขภาพของเรากันได้สอบถามรายละเอียดของการนำองค์ความรู้นะคะประกอบการรับประทานเภสัชสมุนไพรทั้ง3ตำรับนี้สอบถามได้ที่บิมค่ะหรือว่ากรุงเทพแพทย์แผนบูรณาการสหคลินิกอยู่ที่สีลมซอย9นะคะหมายเลข 0660438888 0660438888 หรือว่าสั่งซื้อนะคะทั้ง3ตำรับนี้นะคะผ่านทางพอดี call center ที่ 026335353 026335353 สั่งซื้อเภสัชสมุนไพรทั้ง3ตำรับนี้หรือจะน้ำมันมะพร้าวนะคะแมเนเจอร์หรือผลิตภัณฑ์อื่นๆของผลิตภัณฑ์พอดีโปรดักต์นะคะก็ส่งให้ถึงบ้านคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเชิญอาจารย์ประเทศต่อค่ะ
ในตอนที่แรกผมอธิบายว่า ในการนั่งโต๊ะอาหารเนี่ยเห็นใจร้านอาหารนะกระทบรายได้หายไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
และก็ครอบครัวที่มาด้วยกันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเพราะว่าเขาจับมือกันหลังออกจากร้านเดินมาก็จับมือกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขากลับก็จับมือกันนั่งรถคันเดียวกันกลับบ้าน แต่ก็มีข้อทักท้วงว่าแต่เจ้าของร้านอาหารเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเปล่าวิธีการนี้ก็กวาดเรียบ นะครับให้คนมา ต้องนั่งแยกกันเสมอ แต่ถ้าเป็นผมผมบอกว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนวิธี เป็นการให้ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือร่วมกัน
ค่ะ
แล้วก็ ใช้วิธีการนี้ในการดูแลทำความสะอาด ของคนที่มาด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ แต่เอาละเขาคงอาจจะกลัวอีก2เรื่อง คือ อาหารจานเดียวกันและไม่ใช้ช้อนกลางซึ่งร้านอาหารก็สามารถใช้ช้อนกลางได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็อาจจะกังวลอีกว่าแล้วถ้าจับด้วยกันน่ะช้อนกลางก็ต้องล้างมือก่อนเห็นไหมครับ
ก็ล้างมือแล้วไงก็ล้างมือก่อนแล้วไง
ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การล้างมือ
ใช่ค่ะ
นะครับ การกั้นฉากก็สามารถที่จะมีจุดโหว่ได้ดังเห็นภาพครับว่าหยิบของอีกโต๊ะอีกทะแยงมุมหนึ่งนะครับมาไว้ให้กับอีกคนหนึ่งเพราะว่ามาด้วยกัน
ค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านนี้นะคะ
ขอบคุณที่ทำให้เราเข้าใจและอยู่ชีวิตจริงๆก็เป็นแบบนี้ครับ
ที่เป็นภาพที่ทำให้เราได้เห็นภาพว่า ใช่ค่ะ
เพื่อให้เราเข้าใจว่า มาตรการของรัฐก็ต้องการทำให้เกิดการเว้นระยะห่างเราเข้าใจ
นี่ยังไม่ได้นับรวมต้นทุนที่ฉากกั้นนี้อีกนะคะที่ทางร้านต้องเพิ่มเข้ามา
ใช่ใช่ เอาละเข้าใจทุกฝ่ายแต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าถึงขั้นวันจันทร์เปิดนวดได้
อืม
นะ
ค่ะ
ผมว่าร้านอาหารก็ควรเปลี่ยนมาตรการได้แล้ว
เพราะว่ามันใกล้ชิดกันมากกว่า
คือถ้านวดเนี่ย ยังสัมผัสคนหนึ่งคนสัมผัสเลย
ค่ะ
และก็สัมผัสต่อเนื่องเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆยังมีมาตรการป้องกันได้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องคิดเรื่องร้านอาหารใหม่ได้แล้วถ้านวด
ค่ะ
ยังปล่อยให้มีการดำเนินกิจการได้นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะ
โรงหนังยังนั่งชิด2คนเลยค่ะอาจารย์ยัง2เว้น2เลยอะค่ะยังชิดกันอย่างนี้ก็สามารถชิดกันได้ไม่ได้นั่งใกล้กันมากขนาดนั้นด้วยซ้ำไปค่ะ
ใช่ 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 ครับ เอาละทีนี้ คุณรัติกรครับ ถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยรัฐบาลอาจจะดำเนินการ ไม่ถูกใจเราบ้าง นะครับแต่ผมยืนยันว่า หลายๆมาตรการเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่สมเหตุสมผลทั้งหมด 100% แต่พอทำรวมๆกันแล้วเนี่ยลดความเสี่ยงได้ เมื่อตอนที่แล้วผมอธิบายว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยก็อย่าคิดว่ามันได้มาตรฐานนะเพราะเราสัมผัสนู่นนี่นั่นแล้วก็มาสัมผัสด้านหน้าในหน้ากากผ้าและไม่ได้ซักเนี่ยเยอะคนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นนะครับ หน้ากากที่ได้มาตรฐานที่เขาป้องกันเชื้อเนี่ยคือหน้ากากสำหรับการผ่าตัดสีเขียว ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครสวมใส่ นะครับนี่ก็2แต่ว่าไม่ใส่ กับใส่ การใส่ยังดีกว่าไม่ใส่นี่คือข้อที่1นะครับ2แอลกอฮอล์ถือว่าเป็นจุดแข็งที่สุดของประเทศไทยคือมีการล้างมือหลายพื้นที่นะครับ3การเว้นระยะห่างก่อนหน้านี้ใช้วิธีปิดกิจการ ตอนนี้ใช้สร้างภาพบ้าง อย่างที่เราเห็นนะครับสร้างภาพว่าเราทะแยงมุมอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้แก้เรื่องของการระบาด เพราะการติดเชื้อหรอก แต่ผมก็เห็นว่ามีประโยชน์ตรงไหนรู้ไหมครับคุณรัชกร มันมีประโยชน์ข้อเดียว คือ ทำให้คนไม่มาร้าน เพราะรู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่เอื้ออำนวยเลยซื้อกลับบ้านก็ได้
ค่ะ
คือ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงก็ทำให้คนออกจากบ้านน้อยลง
ก็ได้ก็ด้วย
ก็ด้วยนะครับ
<chuckles>
คือมันไม่น่ารื่นรมอ่ะ
ค่ะ
การกินที่มันฝืนความรู้สึกบางคนก็กลับบ้านดีกว่าถ้าเป็นอย่างนี้นั่งแยกกันขนาดนี้กลับบ้านดีกว่า
ค่ะ
หลายคนรู้สึกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ซะทีเดียวมันอาจจะไม่มีประโยชน์ต่อการสัมผัสติดเชื้อก็จริง
ค่ะ
แต่มันก็ทำให้คนไม่อยากไปที่นั่น คือเจ้าของร้านก็เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่า
ค่ะ
นอกจากคนจะมาน้อยอยู่แล้ว จำนวนที่รับก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งแถมคนละมาน้อยอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระทบ หลายขั้นหลายตอนรัฐต้องคิดเรื่องการเยียวยาให้เขา นะครับ อันที่4ก็คือว่า กรณีการปิดกิจการและเลือกเปิดกิจการเนี่ยนะครับ เราค่อยๆเรียนรู้จากตัวเลขอันนี้ผมเห็นด้วยว่าเราค่อยๆสำรวจตัวเลขประเมินผลปล่อยแล้ว ตัวเลขมันขึ้นไหมไม่ขึ้นก็ปล่อยเพิ่มนะครับ ปิดเวลากลางคืน จำได้ไหมครับตอนแรกปิด 4 ทุ่ม ถึง 6 โมงเช้าแล้วก็ขยับมาเป็น 5 ทุ่มตอนนี้จะขยับเป็นเที่ยงคืนใช่ไหมครับ
เป็น5 ทุ่ม
การปิดระยะเวลาถามว่าเชื้อมันไม่เลือกเวลานะครับ
ใช่ค่ะ
สมมุติว่าเราปิด 4 ทุ่ม คนก็จะไปช้อปปิ้งที่ร้านสะดวกซื้อนี่นะครับ ก่อน 4 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่แน่นเลย ถามว่ามันป้องกันการติดเชื้อได้จริงๆหรือเปล่าเอาระยะเวลามาเนี่ยคำตอบคืออาจจะไม่ได้แต่มันทำให้ทุกคนตัดสินใจไม่มารวมตัวกันตอนกลางคืนที่ตำรวจ ตรวจได้ไม่หมด
ค่ะ
ซึ่งมันมี คือตำรวจตรวจไม่หมดก็ใช้วิธีหว่านเอา ตอนนี้ทั้งหว่านเรื่องหน้ากากอนามัยหว่านเรื่องพื้นที่กัก <coughs> พื้นที่ร้านอาหารแล้วก็หว่านด้วยมาตรการอื่นๆรวมไปถึงมาตรการการวัดไข้ซึ่งหลายคนบอกว่าวัดไข้ก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจะป้องกันการติดเชื้อเพราะคนไม่แสดงอาการก็จริง แต่เราหว่านหลายๆมาตรการซึ่งมีจุดโหว่เนี่ยมันก็เหมือนตะแกรงที่มีรูรั่วอยู่
หลายรู
แต่มีหลายชั้น แล้วทำให้โอกาสที่จะหลุดมาไม่ใช่ไม่มีนะครับมีแต่ว่าน้อย
น้อยหน่อย
พอน้อยลงและติดเชื้อน้อยลงตายน้อยลงมันก็เห็นตัวเลขน้อยลงเราถึง เป็นประเทศที่ถือว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จ แต่เขาเห็นเลยว่า PM 2.5 ลดลงเมื่อไหร่อัตราการตายลดลง PM ที่ไหนมากอัตราการตายสูงขึ้น
ค่ะ
โอ้ตัวเลขนี้ผมคิดว่า มีนัยยะสำคัญในแง่ของมลพิษ
ค่ะ
ทางอากาศ
สนับสนุนโดย Manager Water ให้ความสดชื่นคืนความสมดุล สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์
แต่คุณรัติกรครับ รถยนต์ในวันนี้ที่เขาบอกเริ่มคลายล็อกแล้วจุดนั้นจุดนี้ถามว่ารถติดขึ้นไหม
เยอะ
คำตอบคือรถติดขึ้นแน่ วันนี้เราสัมผัสได้ในกรุงเทพมหานครนะครับแต่ถามว่าติดเท่าเดิมก่อนมีโควิดไหมคำตอบก็คือยังไม่ถึงขั้นติด เหมือนสมัยโควิด
คือบาง สำนักงานเขายัง work from home
ใช่
บางหน่วยงานบางองค์กรยังแบ่งเวลาให้ทำแค่ 50% ของเนื้องานที่ตัวเองต้องทำก็เลยลดจำนวนลงไปอยู่พอสมควร
ครับ เอาล่ะผมก็เลยอยากมาชวนดูภาพนี้ครับคุณรัติกรครับ คือ ผมมาดูภาพซึ่งเกี่ยวข้องกับการระบาดนี่นะครับเราเห็นตัวเลขเราเห็นภาพที่น่าสนใจนะครับ ที่ ทุกคนทำพิธีฮัจญ์นะครับ ซึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนเยอะแยะเลย
เบียดเสียดกันมากเหยียบกันตายก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
เคยเกิดขึ้น
ค่ะ
ช่วงโควิด -19 เป็นแบบนี้ครับ เปลี่ยนไปเยอะไหม
แตกต่างมาก
แตกต่างมากนะครับ เรามาดูที่อิตาลีครับ จำนวน ไนโตรเจนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นมลพิษที่เขาวัดเนี่ยครับ นี่คือสีที่เกิดขึ้นแถวมิลานเป็นเมืองครับ
แดงเข้มมากหนาแน่นมาก
แล้วก็ไล่มาเรื่อยทั้งเมืองโรม นะครับฟลอเรนซ์เป็นต้นนะครับมิลานนะครับ นาโปลีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เปลี่ยนไปไหม นี่มีนาคม
เยอะค่ะ
2019 2563 นี่ 14 ถึง 25
2020
2020 คือต่างกัน 1 ปี เปลี่ยนไปเยอะไหมครับผมว่าเปลี่ยนไปเยอะนะมลพิษ
เยอะมากค่ะ
อ่ะนี่อู่ฮั่น เราดูนะครับอู่ฮั่นตั้งแต่มกราคม นะครับ
ต้นปีที่แล้วนู่นค่ะ
ต้นปีที่แล้ว 2019 เทียบกับมกราคม 2020 ดู ไนโตรเจนไดออกไซด์สีเปลี่ยนไหมครับคนละเรื่องเลย นะครับ28 มกราคมถึง 9 กุมภาพันธ์ อู่ฮั่นสะอาดเลย ดูนี่ครับ ช่วง 10 กุมภาพันธ์ถึง 25 กุมภาพันธ์อู่ฮั่นเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้ คนละเรื่อง นะครับ นี่ครับ
โอ้โห
เห็นภาพไหม
ค่ะ
ระหว่างมกราคม 1 ถึง 20 มกราคมกับ กุมภาพันธ์นะครับ อู่ฮั่น นะครับ นี่ฮ่องกง นะครับนี่ฮ่องกง สีที่เห็นคนละเรื่องเลยนะครับ เซี่ยงไฮ้ เปลี่ยนไปเยอะเลย ปักกิ่งนี่ไม่ต้องพูดถึง
นี่ PM 2.5 เขาคงดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
โอ้โห ถูกต้องครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่ การเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศส เห็นกรุงปารีสไหมครับ ปีที่แล้วมีนาคมปีนี้คนละเรื่องกัน
ค่ะ
ผมมาจุดนี้เพื่อจะคุยเรื่องอะไรครับ คุณริกรรู้ไหม ผมจะบอกว่างานวิจัยล่าสุด พบเรื่องน่าสนใจอย่างนี้ครับ พบว่าที่ประเทศที่อู่ฮั่นก็ดี ฮ่องกงก็ดี
ค่ะ
สองอะไรนะ อิตาลีก็ดี แคลิฟอร์เนียก็ดี 4 ประเทศที่มีการวิจัยเชิงประชากรสำรวจนี่นะครับค้นพบว่ามีสิ่งที่เหมือนกัน ในการเกิดโรคระบาด คือ 4 ประเทศนี้ ระบาดเยอะ ในช่วงที่มี PM 2.5 มาก หมายถึงว่าปัจจัยฝุ่นและมลพิษทางอากาศเป็นปัจจัยที่เขาเชื่อว่ามีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคระบาดโควิด -19 อินเดีย มลพิษลดลงฮวบฮาบแต่เมื่อสำรวจประชากรในสหรัฐอเมริกาโดยรวมแล้วนี่นะครับ สิ่งที่เขาค้นพบก็คือว่า PM 2.5 อาจจะไม่สัมพันธ์ทั้งหมด เทียบกับอัตราการติดเชื้อเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องมลพิษทางอากาศ มันมีทั้งอุณหภูมิมันมีทั้งปัจจัยฝุ่นมันมีทั้งการสัมผัสหน้ากากอนามัยมีหลายปัจจัยใช่ไหมครับอย่างที่ประเทศไทยเราอยู่เนี่ย
ค่ะ
แต่เขาเห็นเลยว่า PM 2.5 ลดลงเมื่อไหร่อัตราการตายลดลง PM ที่ไหนมากอัตราการตายสูงขึ้น
ค่ะ
โอ้ตัวเลขนี้ผมคิดว่า มีนัยยะสำคัญในแง่ของมลพิษ
ค่ะ
ทางอากาศ ความหมายก็คือว่า แม้ว่าตัวแปรการติดเชื้อจะมาจากสารคัดหลั่งก็ดีอุณหภูมิอากาศก็ดีหน้ากากอนามัยก็ดีการถูมือล้างแอลกอฮอล์ก็ดีการทิ้งระยะห่างทางสังคมก็ดีแต่ปัจจัยทางอากาศอาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่เขาเริ่มเห็นความสัมพันธ์กับการระบาดโควิด -19 ซึ่ง หลายๆมาตรการที่รัฐบอกว่าที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเนี่ยแต่ทำหลายๆมาตรการเหมือนตะแกรงรองรับหลายๆชั้นคนไม่อยากออกจากบ้าน รถก็ติดน้อยลงแล้วก็อากาศบนท้องฟ้าอากาศในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ก็ดีขึ้น หลายพื้นที่นี่ดีขึ้นมากจนมี สัตว์นานาพันธุ์ทั้งหลายเนี่ยกลับคืนถิ่นให้เราเห็นปลาโลมาเอ่ย
อืมเต่า
เต่าเอ่ยปลาวาฬนกเงือก
ค่ะ กระทิงในป่าอะไรทั้งหลาย
กระทิงในป่ามันออกมาให้เราเห็น คือมันสะท้อนให้เห็นว่า การที่ประชาชนหยุดกิจกรรมหลายอย่างเนี่ย การหยุดมลพิษทางอากาศมันลดมลภาวะทางอากาศและทำให้สิ่งแวดล้อม ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาและ สัมพันธ์กับการติดเชื้อ ประเทศไหนที่ล้มเหลวในการรวมตัวกันฝุ่น PM 2.5 ก็ยังคงความสัมพันธ์กับการติดเชื้ออยู่เพราะอะไรรู้ไหมครับคุณริกร เพราะงานวิจัยเนี่ยไปสัมพันธ์ค้นพบว่าจำได้ไหมครับผู้ที่เสี่ยงเสียชีวิตมากที่สุด 1ผู้สูงวัย
ค่ะ
2เป็นเบาหวาน
ค่ะ
3เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ จะเห็นได้ว่า3ปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยที่มีความสัมพันธ์กันคือผู้สูงวัยอัตราการเผาผลาญต่ำกินน้อยอ้วนง่ายน้ำตาลค้างเยอะการเผาผลาญต่ำออกกำลังกายน้อย ก็หลอดเลือดก็ต้องเสียหายก็ต้องเป็นเบาหวาน
ค่ะ
เป็นเบาหวานก็ต้องมีปัญหาหลอดเลือดอักเสบ3โรคมาพร้อมกันแล้วก็สัมพันธ์ กับเรื่องของการติดเชื้อโควิด -19 3 โรคนะครับ แต่ PM 2.5 สัมพันธ์กับการเพิ่มอัตราความเสี่ยง ของโรคเบาหวานและโรคหลอดเลือดหัวใจด้วย เห็นความสัมพันธ์กันไหมครับ งานวิจัยเนี่ยถึงสอดรับสงสัยเรื่องมลพิษทางอากาศว่าสัมพันธ์กับโควิด -19 ไหมเขาค้นพบว่ามันสัมพันธ์ มันอาจจะสัมพันธ์ตรงๆหรือจริงๆแล้วมันอาจจะสัมพันธ์ในการเพิ่มโรคอื่น ทำให้การแพร่ระบาดและการเสียชีวิตด้วยโควิด -19 สูงขึ้นเหมือนกับการวิจัยเชิงระบาดวิทยาที่สหรัฐอเมริกา ทั้งหมดเนี่ยมันกำลังสอนให้เราเรียนรู้และเข้าใจโรคนี้ว่า โรคนี้ เราจะต้อง หันกลับมามองเรื่องการพัฒนาประเทศใหม่ครับ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของ การเอาชนะด้วยวัคซีน เพราะการเอาชนะด้วยวัคซีนจะเป็นการตามหลังโรค โรคนี้ ไวรัสมันก็จะพัฒนาสายพันธุ์ของมันไปเรื่อยๆ ตามธรรมชาติตามวิวัฒนาการของมันนะครับ แต่มนุษย์เราเนี่ยมีระบบภูมิคุ้มกัน ถ้าคิดแต่วัคซีนเราจะตามหลังโรคนี้ไปตลอด เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าสังคมต้องเริ่มคิด เรื่อง การลดความเหลื่อมล้ำและการกระจายการพัฒนาประเทศให้ไม่ให้เกิดการแออัดและกิจกรรมร่วมหมู่อยู่ในเมืองใดเมืองหนึ่งมากเกินไปนี่เราพูดถึงภาพใหญ่มากขึ้น
ค่ะ ใช่ อืม
ถึงจะมองเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
การพัฒนาสุขภาพการลดเรื่องมลภาวะทางอากาศ
แล้วก็คือเป็นระยะยาวที่ต่อเนื่องไปไม่ใช่แค่ช่วงโควิดระบาดเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องครับ แปลว่าถ้าเราเห็นความสำคัญเรื่องฝุ่นละออง PM 2.5 ซึ่งเรื่องที่เราพูดนี่นะ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เราพูดหลายปีเลยนะคุณราชกร
ใช่ค่ะ
แล้ว มันไม่มีใครฟังแล้วเรามักจะพูดเรื่องในอนาคตที่คนมองแล้วไม่อยากจะฟังในเวลาตอนนี้ สิ่งที่ผมพูดเรื่อง PM 2.5 เนี่ยไม่ต่ำกว่า 4 ปีนะ
ค่ะ
4 ปีที่แล้ว ตอนนั้นคนยังไม่สนใจเลย
ค่ะ
วันนี้เนี่ยได้รับการพิสูจน์มากขึ้นว่าอาจจะสัมพันธ์กับการติดเชื้อโควิด -19 เพราะมีปัญหาหลอดเลือด ทำให้มีปัญหาเรื่องการติดเชื้อและเสียชีวิตมากขึ้น
ค่ะ
เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเราจะคิดพัฒนาเมือง ก็แปลว่าเราต้องไม่ไปสู่โรงไฟฟ้าถ่านหิน มันต้องคิดใหม่หมดเลย
ค่ะ
การใช้ปิโตรเลียมต้องเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าให้หมด อย่าไปแคร์โรงงานผลิตรถยนต์ ต้องแคร์ชีวิตประชาชน วันนี้เนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์ที่ท้าทายมาก ระหว่างเศรษฐกิจกับสุขภาพ สุดท้ายรัฐต้องยอมจำนนเพราะสุขภาพกระทบเศรษฐกิจ วันนี้พิสูจน์แล้ว
ใช่ค่ะ
รัฐต้องเริ่มพัฒนาเมือง พัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ใหม่ ถามว่าพัฒนารถยนต์คืออะไร เปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ถ้าปล่อยให้มีการนำเข้า โดยไม่ต้องคิดภาษีสูงๆ เราจะมีรถไฟฟ้าเต็มเมืองโดยที่แทนรถยนต์เลยครับ
ค่ะ
สิ่งที่รัฐกังวลคือกลุ่มทุนอุตสาหกรรมรถยนต์และคลัสเตอร์อะไหล่รถยนต์ เพราะอะไรครับ ถ้ารถไฟฟ้ามา มันราคาถูกกว่ารถยนต์อย่างมหาศาล
ใช่ค่ะ
เครื่องยนต์นิดเดียว อะไหล่รถยนต์แทบไม่ได้ใช้เลยครับ ใช้น้อยมาก
บรรดาผู้คนบรรดาผู้ประกอบการหรือว่าค่ายรถต่างๆเขาต้องปรับมาเขาก็ต้องมีปกติใหม่ของเขาด้วยเหมือนกันถูกไหมคะอาจารย์ถ้าเราพูดกันถึงในคำที่ใช้ในเวลานี้
ใช่ ใช่ ทีนี้รัฐเนี่ยเดิมทีมีความคิดว่าต้องให้เวลาเขาปรับตัว
ค่ะ ค่ะ
หลายๆปีคำถามก็คือว่าเวลามันไม่รอ เพราะสุขภาพและชีวิตคนไม่รอครับ ถ้าเมื่อไหร่เราลดมลภาวะทางอากาศได้จากความสัมพันธ์นี้ เราจะลดการติดโรคระบาดได้เพราะอะไรครับ เพราะว่ามีคุณหมอบางท่าน มาให้ความเห็นแล้วว่ามันไม่ได้ลดโควิด -19 อย่างเดียว ช่วงที่คนทิ้งระยะห่างนี่นะครับ
ค่ะ
อากาศดีขึ้น มลภาวะน้อยลง ฝุ่น PM 2.5 น้อยลง ปรากฏว่าโรคทางเดินหายใจ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่โควิด -19 หายไปด้วย
ค่ะ
ผู้ป่วยน้อยลงอย่างชัดเจน นั่นก็หมายความว่า ปัจจัยชี้ขาดเรื่องสุขภาพเกี่ยวข้อง กับมลภาวะทางอากาศ
ค่ะ
ผมอยากจะบอกว่า คนอาจจะลืมนึกไปว่า ไวรัสมันมีขนาด เล็กกว่าฝุ่นละออง ซึ่ง
ค่ะ
ความหมายที่ผมจะบอกก็คือว่าไม่แปลกที่ การระบาดจะสัมพันธ์กับฝุ่นละอองด้วย
ค่ะ เดี๋ยวในครั้งหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะอาจารย์
ครับ
นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกันเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีที่โควิดมาเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับแล้วก็เรียนรู้กันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องสุขภาพหรือว่าทางด้านเศรษฐกิจด้วยก็ตามนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปานเทพค่ะ
ครับ
ลาคุณผู้ชมก่อนนะคะพบกันในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์